หลังจบการศึกษาภาคบังคับนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่1ครับประจำปีและการประชุมนะครับ เปิดครั้งที่1ครับซึ่งประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับบ้างแล้วการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนนะครับที่2736 12นะครับลงนามโดยท่านผู้ว่าวันชัยพงษ์เกษมนะครับ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจนนะครับที่มาเรียนต่อนะครับ รวมทั้งประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กและการพัฒนาทักษะฝีมือนะครับเพื่อเป็นแรงงานฝีมือนะครับในการเข้าสู่กับนะครับเป็นประธานนะครับมีรองผู้ว่านะครับที่กำกับดูแลสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานครับสวัสดีครับ ต่อไปศึกษาธิการจังหวัดยังไม่มานะครับศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับ ต่อไปจัดหางานครับ ครับ ท่านผอครับ ครับประธานสภาอุตสาหกรรมครับครับขอบคุณครับ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานร้อยเอ็ดนะครับเป็นเลขานุการนะครับ ครับ กรรมการชุดนี้นะครับก็มีหน้าที่อำนวยการในการขับเคลื่อนยากจนนะครับที่ไม่เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับนะครับข้อเกี่ยวข้องข้อ6ติดตามประเมินผล นะครับข้อ7แต่งตั้งคณะกรรมการ
การสุทธิประภานะคะ หัวหน้าฝ่ายแผนงานและประเมินผลนะคะเป็น เจ้าหน้าที่
ที่ผ่านการอบรมเพิ่มทักษะทางอาชีพ นะครับก็มีการดำเนินการตามข้อบังคับแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อและก็ครอบครัวยากจน นะครับข้อ2ก็คือเพื่อให้มี